ครับ วันนี้นะครับหมอหมีจะมา ทำการเพาะ กล้าผักนะครับ เป็นผักรวมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างต้องรอให้มันงอกก่อน ทั้งผักกาดตระกูลกะหล่ำพริกมะเขือนะครับ มาดูนะครับว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับการทำ แปลงเพาะต้นกล้านะครับ ตามครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้อง พรวนดินขุดดินนะครับเอาหญ้าออกนะครับ ที่เป็นวัชพืชออกไปนะครับ เราค่อยมาทำยกแปลงนะครับ ความสมบูรณ์ของดินเราก็วัดด้วยสีนะครับ สีนะครับสีออก ดำคล้ำนะครับ เพราะสวนอยู่ดินกินดีนี่เป็นสวนออร์แกนิกนะครับผมทำมาวันสัก7 ปี ไม่มีการใช้สารเคมีนะครับหรือยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นจะมี สัตว์ต่างๆในดินเยอะนะครับ ตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของดินความปลอดภัยนะครับ กิ้งกือนะครับ กิ้งกือ วัตถุดิบตัวหนึ่งที่ผมช่วย ที่ไม่ให้ดินมันแน่นนะครับก็คือ กาบมะพร้าวสับนะครับ เราใส่ไปเสร็จแล้วก็จะคลุก รวมกับดินนะครับเพื่อไม่ให้ดินมันแน่น เพิ่มด้วยปุ๋ยคอกนะครับที่เก็บไว้นานแล้วจะปีแล้ว นี่คือขี้เถ้าแกลบนะครับ โรยไปก่อนนะอันนี้เราเตรียมแปลงละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป แยกเมล็ดผักครับ นี่คือเมล็ดผักที่ได้มานะครับมันรวมกันหลายๆอย่างนะครับ ดูซิว่า หมอหมีจะแยกยังไงนะครับ เราจะเฉพาะเมล็ดผักนะครับสีดำเล็กๆกลมๆนี้นะครับนี่คือเมล็ดผัก กลมๆนะครับ กลมๆเล็กๆนี่คือเมล็ดผัก พวกเม็ดข้าวโพดพวกอะไรเราจะไม่ใช้นะครับ เราใช้ตะแกรงนะครับในการแยกเมล็ด ลองดูครับโอเค นะครับ
เทใส่เลยบ่ค่ะ
ครับเทใส่เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีเม็ดเล็กๆลงไปนะครับ
เม็ดพริกก็มีเม็ดแตงก็มี
ที่ร่วงลงไปก็จะมี <laughs> เม็ดตระกูลผักกาดหรือกะหล่ำปีอะไรเราไม่รู้นะครับแล้วก็มีเม็ดพริกเม็ดมะเขือแต่ไม่เป็นไรเราแยกได้ นะครับ ก็จะเหลือเม็ดข้าวโพดพวกอะไรไว้ปลูกอีกต่างหากนะครับโอเคเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป เหลือเยอะป่ะ เอาอีกเลยเผื่อมันไม่เกิดผมกลัวมันไม่เกิด
บ่ เกิดดีได้
นะ
อ่า
ขั้นตอนต่อไปของผมก็จะใช้ขี้เถ้ากบอีกรอบหนึ่งนะครับเวลา เพื่อป้องกันมด มากินเมล็ดหรือเวลารดน้ำมันไม่กระเด็นนะครับ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ คลุมด้วยฟางนะครับไม่ต้องคลุมหนานะครับ เพราะเวลา ฝนตกนี้จะไปทำให้เม็ดมันกระเด็นหรือดินมันจมลงไป ที่สำคัญก็เพิ่มความร้อนได้นะครับทำให้มันอบ งอกได้ดีนะครับ เราไม่ได้ ตากดินไว้ไม่เป็นไรหรอกลองดู ผักมีเยอะ เรียบร้อยครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube หมอหมี ฟรีสไตล์นะครับหรือกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ